ทุกครั้งที่เขาเสยผมคุณจะรู้สึกสะท้านทุกครั้งเลย
ดีมากเลยค่ะ
เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยเราเอาไงดีปายเอาไงดีคุณดูเหมือนคุณจะเป็นลมตลอดเวลาผมเป็นห่วงคุณเหมือนกันนะฮะ เว้ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
หล่อ
หล่อมาก คือทุกครั้งที่เขาเสยผมคุณจะรู้สึกสะท้านทุกครั้งเลย
ดีมากเลยค่ะ
เสยผมให้เธอดูอีกสักหนึ่งรอบครับ
ชอบ
ชอบชอบ
พี่ถามคำถามเดียวถามคำถามเดียวหนูเคยมีแฟนมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
นี่คือการจับมือผู้หญิงครั้งแรกเหรอ
นี่คือการจับมือผู้หญิงครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย
เอ่อ นอกนอกจากคุณแม่ครับ
ก็คนนี้เลย
หรอ
ใช่ครับ
มีหน้าดูจับไม่เป็นสอนสอนเขาหน่อยลูกจับยังไงอะสอนเขาหน่อย เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยเราเอาไงดีปายเอาไงดี ยังไงดียังไงดี เราต้องสอนเขาเยอะมากเลยนะไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
ไหวนะ พร้อมสอนนะ
พร้อมสอนค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่ในกำมือของน้ำปาย
เออ วันนี้เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะไปเริ่มต้นความรักกันแล้วมีอะไรอยากจะบอกสาวโสดของเราไหมฮะ คุณดูเหมือนคุณจะเป็นลมตลอดเวลาผมเป็นห่วงคุณเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ผมตื่นเต้นผมคิดอะไรไม่ออกครับ
ฮะ
ไม่รู้
หรอไหนปายปายเอ้ยน้ำปายลองเอามือทาบหัวใจเขาสิเขาเต้นแรงไหมลูกไหนลองเอามือสิเต้นแรงปะนั่นแหละฮะนั่นคือผมที่นมของเขาที่คุณจับ
เออ
ไม่ใช่ผม
หัวใจเลยค่ะเรื่องผมเลย
เออหัวใจ
ยังจะมาวนอยู่ที่ผมที่ขนที่หัวนมอยู่นั่นแหละนะฮะอ้าวน้ำปายครับมีอะไรอยากจะบอกกับคุณโอมก่อนไปเดทไหมครับ
คนบ้าอะไรอ่ะ มีขน
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงสบายสบาย
ไม่ต้องเก่งเดี๋ยวแม่สอนเอง
เอาหวังว่าจะเป็นการเริ่มต้นความรักที่สวยงามนะฮะขอให้โชคดีกับดินเนอร์ของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วไปดินเนอร์กันเลย
ตอนนั้นทำไมจีบเขา
เพราะว่าเห็นน้ำตาลในรายการแล้ว สวยมากยิ้มเป็นคนที่ยิ้มสวยมากเลย ก็เลยอยากรู้ว่าตัวจริงนิสัยเป็นยังไงครับ แล้วพอได้รู้จักน้ำตาลตัวจริงแล้วอะก็ไม่ได้ สวยอย่างเดียวครับแต่ว่า นิสัยก็น่ารัก และดูแลใจใส่ดีมากๆอืม
It's you, oh it's your love ฉันเพิ่งได้รู้ พอมองเข้าไปข้างในหัวใจมีแต่ you.
จริงๆตั้งแต่เดินแบบโอมเดินออกมาเขาก็เลือกโอมตั้งแต่แรก
จริงๆนะ
จริง
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆ
เธอเดินเข้ามาฉันจึงเข้าใจ ไม่ต้องการใครเลย